สินไซเดินดงดันป่า สินไซเดินดงดันป่าไปตามเอาอากลับมาเป็นจาน
ศิลปะหลากหลายแขนง ทั้งร้อง เล่น เต้น รำ รวมถึงงานหัตถกรรมฝีมือ ถูกรวบรวมไว้ภายใต้แนวคิด ตื่มศิลป์ตื่มสุข เป็นอีกไฮไลท์สำคัญของเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยเป็นการร่วมมือกันจากหลายหน่วยงาน เช่น สสส โดยแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพ ซี อี เอ ขอนแก่น และภาคีเครือข่ายจากชุมชน มาร่วมแสดงพลังความสร้างสรรค์ ผลักดันการพัฒนาผ่านงานศิลปะ
อีสมมาแล้วจ้า มาส่งปลาสมแล้วค่ะ อีสมมาส่งปลาสมแล้วจ้า มาส่งถึงหน้าบ้านเลยเด้อ
กิจกรรมการฉายหนังสั้น แปด เรื่อง ในคอนเซปต์ ศิลป์แปดเปี่ยง โดยชมรมอีสานช็อตฟิล์ม เป็นอีกกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงาน เพราะได้ทั้งความสนุกสนาน และได้รู้จักชุมชนสี่พื้นที่ ที่ใช้สื่อศิลปวัฒนธรรมของชุมชน เป็นเครื่องมือในการพัฒนา ต่อยอดนำไปสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ พร้อมเสริมพลังการทำงานคนในพื้นที่ต้นเรื่อง ผ่านเรื่องราวหนังสั้น
ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมนะหรือว่าหรือว่าความเป็น อัตลักษณ์ของอีสานนะครับทุกทุกที่ทุกจุดมีโจทย์ตั้งไว้อยู่แล้ว ซึ่งแต่ละโจทย์ผมถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นสิ่งที่เป็นที่มาของการสร้างภาพยนตร์สั้นทั้งแปดเรื่อง
ฉะนั้นเราก็ถ่ายทอด ออกมาในมุมมองของคนอีสานเหมือนกัน ฉะนั้นหนังที่ออกมาก็เป็นแบบ อีสานเลยครับความเป็นอีสานล้วนๆเลย ไม่ใช่มุมมองจากคนภายนอกด้วย เป็นมุมมองจากคนในพื้นที่เอง ตัวละครก็เป็นตัวละครจากพื้นที่เอง
มันดูแล้วพี่ๆจากสมาคมผู้กำกับเนี่ยเมื่อเขาดูแล้วบอกเฮ้ยนี่มัน fast film ที่มันมากอะ เพราะฉะนั้นมันมัน มันรู้สึกดี
อุ่นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ต้องดูแลไปด้วย
ในฐานะที่เราเป็น พื้นที่เรียนรู้พื้นที่เพื่อพัฒนานะครับน้องๆออทิสติกเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นโอกาส ให้ให้เราได้นำเสนอ กระบวนการหรือวิธีการที่เราทำ
ไปช่วยประชาสัมพันธ์พื้นที่นะคะ ก็คิดว่านะคะคงมีนักท่องเที่ยวนะคะที่สนใจอยากจะไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวเขื่อนนะคะ รวมถึงไปดูวัฒนธรรมประเพณีที่ยังคงอนุรักษ์มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่ตรงนั้นนะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้มากขึ้น
ในตลอดการจัดนิทรรศการ ยังมีวิสาหกิจเพื่อสังคม หรือ Social Enterprise มาร่วมแสดงสินค้าและผลงาน มีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่สนุกสนาน พาเด็กเยาวชนทำกิจกรรมระบายสี มีเวทีแสดงความเป็นอีสานอย่างหลากหลาย ทั้งในรูปแบบอาหาร งานฝีมือ และสื่อศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหมอลำหุ่นกระติบข้าว การแสดงละครหุ่น การเต้นคองก้า รวมไปถึงการแสดงหมอลำกกขาขาว ซึ่งเป็นการแสดงของเด็กเยาวชนในพื้นที่ภาคอีสาน สร้างความประทับใจแก่ภาคีเครือข่าย และประชาชนผู้มาร่วมงานอย่างมาก
ดีงามมากขออยากชื่นชม ว่ามัน ว่ามันดีงามมากเลยฮะผมชอบมากแล้วก็ อยากให้ อยากให้มีออเดอร์เยอะๆแล้วก็อยากให้ ทุกคนช่วยกันทำอะไรเงี้ยแล้วอย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับเพราะว่า เห็นงานออกมาแล้วมันสวยงามมากภูมิใจสุดการมาอีสานครั้งนี้
งานตื่มศิลป์ตื่มสุข เป็นอีกนิทรรศการที่แสดงให้เห็นถึงแนวคิดไอเดียการพัฒนาอีสาน ผ่านการใช้ทุนทางสื่อศิลปวัฒนธรรม สร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน และเห็นการทำงานร่วมกันของเครือข่าย ที่สร้างทั้งความสุขในพื้นที่ และความสุขแก่ผู้มาร่วมงาน